ตามเรื่องราวของคดีความที่เรียกได้ว่าเป็นเว็บไซต์นะครับพนันบอลออนไลน์นะครับยักษ์ใหญ่ที่หลายคนเข้าไปในเว็บไซต์ดูหนังออนไลน์หรืออาจจะเคยเห็นโฆษณาโดเมนขึ้นมาที่มันเด้งขึ้นมาเป็นชื่อว่า
ครับ
UFA นะฮะ V8 เนี่ยน่าจะคุ้นเคยคุ้นหูคุ้นตากันดีคือล่าสุดเนี่ยตำรวจนะครับไซเบอร์ของตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แหละคุณผู้ชมครับก็บุกเข้าไปค้นคอนโดหรูนะฮะย่านทองหล่อรวบผู้ต้องหาเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์นะครับ
อืม ครับ
UFAV8 คุณผู้ชมแล้วก็พอไปตรวจสอบเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเจอเจ้าพ่อนะฮะที่เป็นเครือข่ายที่เป็น
ครับ
Outlaw นะฮะที่เป็นระดับโลกเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับเครือข่ายนี้เนี่ยเป็นเครือข่ายที่มีอาชญากรข้ามชาติอยู่ทุกพื้นที่ทั่วโลกแล้วก็จะอยู่บริเวณที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยซึ่งแน่นอนเมื่อวานนี้บุกเข้าไปจับกุมนะครับดู มูลค่าความเสียหายแล้วก็รวมไปถึงยึดทรัพย์สินเนี่ยเรียกได้ว่ามีมูลค่ามากกว่าถึง150ล้านบาทเลยทีเดียวครับ มาติดตามเรื่องราวของตำรวจไซเบอร์กันต่อครับเรื่องนี้แน่นอนที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพลตำรวจโทธนาชูวงศ์นะครับรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองก็แถลงเองนะครับผลการทลายเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์หลังจากที่หลายคนเนี่ยโอ้โหแจ้งเข้ามาเยอะมากนะฮะว่าตกเป็นเหยื่อของแก๊งพนันออนไลน์โอนเงินไปบางทีไม่ได้เงินคืนไม่ได้เงินคืนก็มีบางทีถอนเงินก็ไม่ได้บางทีรู้อยู่แล้วว่าเขาหลอกแต่ก็เต็มใจให้หลอกก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมครับเรื่องนี้นะฮะก็มีแถลงผลการทลายเครือข่ายนะครับเว็บพนันออนไลน์หลังจากที่ตำรวจไซเบอร์เนี่ยนำหมายศาลเข้าไปตรวจค้นนะครับคอนโดมิเนียมหรูย่านทองหล่อใกล้บ้านผมเองเลยซอยสุขุมวิท 55 นะฮะแขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครจับกุมผู้ต้องหา1คนนะครับก็คือนายปรเมศนะครับอายุ 41 ปีซึ่งปรเมศเนี่ยเป็นเจ้าของเว็บเครือข่ายพนันนะครับเว็บไซต์พนันออนไลน์ของกลางที่ตรวจยึดมาก็มีรถยนต์หรูนะครับ2คันรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์4คันแล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนม14 ใบนี่แหละปรเมศนะฮะคุณผู้ชมครับนาฬิกาหรู 45 เรือนนะฮะแล้วก็มีทองรูปพรรณฝังเพชรสมุดบัญชีธนาคารเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ของกลางอื่นๆนะครับอันนี้แค่ของกลางนะอันนี้ยังไม่รวมมูลค่าความเสียหายนะครับจากที่ คนที่เข้าไปเล่นพนันออนไลน์แล้วก็มีมูลค่าหมุนเวียนเงินในบัญชีม้าต่างๆนะครับเอาแค่ทรัพย์สินตอนนี้ตรวจยึดมาเพียงแค่150ล้านบาทนี่ถือว่าเยอะมากนะ
ครับ
บุกค้นไปคืนเดียวคุณผู้ชมแต่ว่าทรัพย์สินส่วนตัวนี่คือ150ล้านบาทกันเลยทีเดียวโดยพลตำรวจโทธนานะครับก็เปิดเผยว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยจริงๆแล้ว เป็นหนึ่งใน 11 เป้าหมายนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าแก๊งที่ชื่อว่า Outlaws นะฮะ Thailand ด้วยซึ่งก็คือเครือข่ายของกลุ่ม International Outlaws นะฮะที่มีสมาชิกเนี่ยอยู่ทั่วโลกเลยแล้วก็จะเชื่อมโยงกับกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาตินะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขามักที่จะเคลื่อนไหวตามพื้นที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยนะครับที่รู้กันอยู่แล้วว่ากรุงเทพมหานครพัทยาเป็นเมืองที่ชาวต่างชาตินะครับก็ยังคงนิยมแล้วก็โหวตให้เป็นเมืองหลวงอันดับต้นๆของโลกนะครับที่อยากจะเข้ามาท่องเที่ยวมากที่สุดอันดับต้นๆของโลกเช่นเดียวกันนะฮะหลายปีซ้อนเลยซึ่งแน่นอนนะฮะสมาชิกพวกนี้เนี่ยก็จะ กระจายกันอยู่ตามแหล่งพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเมืองเป็นหัวเมืองท่องเที่ยวต่างๆทั่วโลกนะครับแล้วก็ยังไปพัวพันเกี่ยวกับขบวนการการค้ายาเสพติดการค้ามนุษย์ด้วยและแน่นอนนะฮะการพนันทุกรูปแบบ ส่วนเว็บพนันที่เป็นเป้าหมายเนี่ยก็พบว่าเปิดให้บริการมานานกว่า 3 ปีแล้วนะครับให้บริการพนันทายผลการแข่งขันฟุตบอลพนันสล็อตเกมยิงปลาบิงโกแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะฮะปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกนะครับผู้เล่นกว่า 10,000 คน ทีนี้มาฟังยอดเงินหมุนเวียนกันคุณผู้ชมครับรายได้ของกลางที่ตรวจยึดมาคือ150ล้านบาทแต่เงินหมุนเวียนเนี่ยที่ถูกพบนะฮะปีละนะคุณผู้ชม3ปีคุณผู้ชมคูณไปเลยนะครับปีละ600ล้านบาทนั่นก็แสดงว่า
ครับ
1,800 ล้านบาทใน3ปีเนี่ยหมุนเวียนอยู่ในบัญชีของนี่เลยนายปรเมศแน่นอนนะครับส่วนผู้ต้องหาที่เหลืออีก10คนเนี่ยก็ยังคงเป็นกลุ่มคนไทยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ตำรวจไซเบอร์เนี่ยสืบทราบมาว่าอยู่ที่ปอยเปตนะครับประเทศกัมพูชาแล้วก็ทำหน้าที่เป็นพนักงานและก็บัญชีม้าซึ่งแน่นอนยังไม่ถูกจับกุมตัวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะจากการตรวจค้นตอนนี้ตำรวจก็หลังจากที่จับปรเมศได้แล้วก็พบผู้เกี่ยวข้องอีก3คนแล้วก็พบว่ามีการตั้งนะฮะสถานบริการบ่อนการพนันแล้วก็ทรัพย์สินบางส่วนในประเทศเพื่อนบ้านด้วยคือบางทีเนี่ยก็คือว่าซื้อมาแล้วแต่ไม่เก็บไว้ในประเทศไทยคือทยอยส่งไปเก็บไว้ในตู้เซฟก็ดีหรือว่าอยู่ในบ้านพักตากอากาศที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็จะออกหมายจับนะฮะเพื่อติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับในเครือข่ายของนี่แหละแก๊ง Outlaws Thailand นั่นเองครับ
ครับพูดถึงนี่นะครับเว็บไซต์ตระกูลยูฟ่านี่ก็คือต้องบอกว่าแตกแขนงแล้วก็แยกย่อยมีเยอะมากๆ
เยอะมากคุณ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ชอบใช้เลข8ด้วยนะไม่แน่ใจว่าเป็นเลขนำโชคของเขาด้วยหรือเปล่าบางทีก็มี888แต่อันนี้เป็น
ใช่
V8
เหมือนเขาบอกว่าตามโหราหรือตามหมอดูเนี่ยเขาบอกว่าเลข8นี่มันคือเลขที่สำหรับนักพนันไหมฮะ
ครับ
<laughs> ทำให้บอกว่าได้เงินหมุนเข้าหมุนเวียนหมุนออกอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้
เป็นไปได้เพราะว่า8ก็คือ Infinity
ใช่ไหมคุณ
ไม่มีที่สิ้นสุดก็คือเหมาะกับก็คือสายเทาสายดำแล้วก็อาจจะเป็นผับบาร์คาราโอเกะคนที่ทำงานกลางคืนประมาณนั้นเลยนี่นะครับแล้วก็อันเนี้ย
ใช่ใช่ <laughs> แต่เราจะไม่เป็นแบบว่าคุณฟาลุก8อะไรอย่างงี้ไม่ได้นะ <laughs> มันจะมีฉายาอยู่นะฟาลุก V8
ต้องลองดูว่าเบอร์คุณฟารุกมีเลข8เยอะด้วยหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้
ผมอาจจะแบบ มีเงินหมุนเวียนเยอะนะ
ครับอ่ะนะฮะก็เนี่ยฮะจับกลุ่มหัวหน้าแก๊ง
<laughs> ใช่
ได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ
ครับ